มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหมื่นไวยค่ะ ได้จัดโครงการนวัตกรรมการสร้างสุขโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลหมื่นไวยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ศาลาปฏิบัติธรรมพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี วัดโคกประดู่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะ ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหมื่นไวย จัดโครงการนวัตกรรมการสร้างสุขโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลหมื่นไวย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายชัยวัฒน์สายภักดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหมื่นไวย เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมด้วยนางอังไพวิทยากุล อดีตกำนันตำบลหมื่นไวย นาวาโทหญิงดรศิริกัญญาฤทธิ์แปลก หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต สาขาการพยาบาลเด็กและวัยรุ่นนายชิษณุพงษ์ธนพิบูลพงศ์อาจารย์ประจำคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลหมื่นไวยเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะ
กิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลไวยนะครับที่จะให้หมื่นไวยโมเดลนะครับเป็นโครงการหนึ่งที่มีส่วนร่วมกับ ผู้สูงอายุนะครับเรื่องอาหารเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็ วัฒนธรรมนะครับในตำบลไวยของเรานะครับ สิ่งนี้ซึ่งนายกแล้วก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับก็ ดีใจนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับโดยคณาจารย์นะครับซึ่งจะมาทำประโยชน์นะครับให้แก่พวกเราชาวตำบลไวยของเรานะครับซึ่งจะเป็นแบบต้นแบบนะครับ อของตำบลอื่นๆต่อไปครับผู้สูงอายุที่ซึ่งได้รับประโยชน์จากการดูแลเนาะในการอยู่กับ ลูกหลานนะครับในส่วนนี้ก็จะได้ความรู้ในการปฏิบัตินะครับ ทางจิตใจนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายของผู้สูงอายุนะครับเรื่องอาหารการกินและการ ท่องเที่ยวไปในภายบริเวณ ตำบลไวยของเรานะครับเพราะว่าของเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆในการท่องเที่ยวนะครับมีแหล่งเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในชุมชนนะครับส่วนนี้ก็จะมีประโยชน์แก่ผู้สูงอายุซึ่งอยู่ในตำบลของเราเพื่อให้สุขภาพของท่านนะครับดูแลสุขภาพได้ดียิ่งขึ้นครับ
ที่เรามาทำโครงการของโรงเรียนผู้สูงอายุในตอนนี้นะคะ คือว่าผู้สูงอายุในตำบลหมุนไวยอ่ะมีจำนวนมาก ทีนี้พอเรามาตั้ง ศูนย์พัฒนาเนี่ยเราก็ได้จัดตั้งโรงเรียนขึ้น เพื่อที่จะช่วยดูแลผู้สูงอายุด้วยกัน ให้มาเข้ามาร่วมกิจกรรมเพื่อป้องกันโรค อัลไซเมอร์หรือว่าโรคซึมเศร้าซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนของเราเนี่ยได้รับความสุขได้รับความสนุกสนานเพราะกิจกรรมของเราเน้นเรื่องสนุกสนานเป็นส่วนมากความรู้ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเป็นการใช้ชีวิตประจำวันที่อยู่ในบ้านอยู่กับลูกกับหลานนะคะก็ให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านช่วยประชาสัมพันธ์นะคะเสร็จแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้สูงอายุด้วยกันเนี่ยจะช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็จะช่วยบอกต่อช่วยชักชวนกันเข้ามานะคะและในปีนี้ก็มีนักเรียนทั้งหมดเจ็ดสิบคนถ้าช่วงโรงเรียนที่ยังไม่เปิดเนี่ยนักเรียนก็จะถามว่าเมื่อไหร่จะเปิดแล้วนักเรียนของเราเนี่ยเรามาทำตรงนี้เราใช้งบประมาณของ สำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะซึ่งมาเบิกเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเบรกค่าอาหารค่าน้ำในตรงนี้ที่เราใช้กันนะคะเพราะว่าแล้วก็มีการออกนอกสถานที่ศึกษาดูงานแล้วก็มีการเที่ยวชมเขตวัดรอบคูเมืองเพราะว่าผู้ที่เข้ามาตรงนี้ก็อยากเข้ามาอีกไม่อยากออกอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมตลอดได้รับความสุขได้รับความสนุกสนานนะคะไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์ลูกหลานในบ้านมีกระแสตอบมาว่าผู้สูงอายุมีจิตใจดีขึ้นสนุกสนาน ดีขึ้นไม่เป็นไม่ซึมเศร้าค่ะ
ทั้งนี้นะคะหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตสาขาการพยาบาลเด็กและวัยรุ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาก็ได้นำองค์ความรู้ในด้านต่างๆมาถ่ายทอดให้กับผู้สูงวัยในพื้นที่ตำบลหมื่นไวยเพื่อที่จะได้ดูแลสุขภาพให้สมบูรณ์ไม่ป่วยเป็นโรคต่างๆสามารถใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวได้อย่างมีความสุขค่ะโดยมีการแบ่งการเรียนการสอนเป็นสาขาวิชาต่างๆเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ทำความเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ
สำหรับเรื่องของความรู้ที่คณะพยาบาลศาสตร์ได้จัดไว้ก็คือเรื่องของครอบครัวสองวัยค่ะสำหรับคำว่าครอบครัวสองวัยเนี่ยก็ประกอบไปด้วยผู้สูงอายุแล้วก็อีกวัยหนึ่งจะเป็นวัยรุ่นหรือวัยทำงานหรือวัยเด็กที่กำลังเรียนหนังสือก็ได้ค่ะซึ่งเราจะทำยังไงให้สองวัยนี้เขาสามารถที่จะดูแลซึ่งกันและกันได้เราก็จะมีหลักการที่จะนำมาเสนอให้กับชุมชนก็คือสองปหนึ่งสค่ะปที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการประเมินเราจะทำยังไงให้ผู้สูงอายุสามารถประเมินตนเองแล้วก็ประเมินลูกหลานของของเราได้ว่ากำลังอยู่ในภาวะสุขภาพที่เป็นอย่างไรแล้วก็ปที่สองก็จะเป็นเรื่องของปรับปรุงแล้วก็ป้องกันค่ะสำหรับปรับปรุงอย่างเช่นในเรื่องของโภชนาการนะคะอาหารถ้าเผื่อในบ้านเราดูแลในเรื่องของอาหารไม่ถูกต้องเราก็จะปรับปรุงให้ทางครอบครัวของผู้สูงอายุและวัยวัยอื่นๆนะคะสามารถที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เราอีกสอนหนึ่งก็คือส่งเสริมค่ะสำหรับส่งเสริมเราใช้หลักการเหมือนกับที่ที่อื่นก็คือเรื่องของอาหารออกกำลังกายแล้วก็อโรคยาค่ะสำหรับอโรคยาเราจะเน้นเรื่องของเอาพิษออกจากร่างกายโดยเฉพาะเรื่องของการแช่เท้า นั่นคือองค์ความรู้ที่เราตั้งใจว่าจะนำมาให้กับชุมชนหมื่นวัย เพื่อสร้างชุมชนหมื่นวัยให้เป็นครอบครัวสองวัยหมื่นวัยโมเดลให้ได้ค่ะ ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่ผู้สูงผู้สูงอายุได้เข้ามา เราก็ได้บอกถึงเรื่องของความสำคัญของผู้สูงอายุว่าเป็นบุคคลสำคัญของบ้าน บุคคลสำคัญของชุมชน ถ้าผู้สูงอายุสามารถดูแลลูกหลาน ลูกหลานก็จะตอบแทนด้วยการดูแลผู้สูงอายุเช่นกันค่ะ วันนี้ผู้สูงอายุให้ความสนใจ แล้วก็รับความรู้ไปอย่างเต็มๆ แสดงให้เห็นว่าองค์ความรู้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เขาต้องการค่ะ
ทั้งนี้นะคะ ตามที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาได้มีโครงการหมื่นวัยโมเดล เพื่อต่อยอดโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสะพานไม้ย้อนรอย สองร้อย ปี บ้านประโดกตำบลหมื่นไวย ก็เล็งเห็นผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับชุมชนต่างๆ ในตำบลหมื่นไวย ผ่านการทำกิจกรรมที่เชื่อมโยง และบูรณาการศาสตร์ต่างๆ ทั้งในเรื่องของอาหาร ความสะอาดปลอดภัย ด้านสุขภาพเด็กและผู้สูงอายุด้วยค่ะ